ตามจะมาเราเข้ามาแล้ว
รอเกมโหลดเสร็จ ตัดคลิปไปเลย ตัดสิ ตัด ผมรู้สึกว่ามันค้างหรือเปล่าก็ไม่รู้ ค้างหรือเปล่าก็ไม่รู้ เออกดยกเลิกดีกว่า ยกเลิก ยกเลิกคือ วันนี้ ใช่เลยใช่เลย โอ้ ตัวมันออก กับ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  เกม เกมนี้เคยเล่นอยู่ เนี่ย เนี่ย ไม่ใช่ ไม่ใช่นี้ ดูดิ เกมนี้ เกมนี้ เกม เกม ไม่ใช่ เดี๋ยวเอาเป็น วงไว้ดีกว่า จะได้ง่าย นี่ เกมนี้ เกมตะหนวด ลุงนั่นเอง โอ้ใกล้จะเสร็จแล้ว ใกล้จะเสร็จแล้
อืม อ๋อ
ว โอเค เข้าเกม โอ้ เฮ้ย
หนี
ตามมา ตามมา ช่วยเล่นแบบนี้ดีกว่า
สุดเลยหน่อยนะ
เออเดี๋ยวมันจะไม่เล่น เดี๋ยวจะมาเล่น chapter สอง โชว์ จะมาเล่น chapter สองโชว์ เพราะว่าผม นั้นรู้แล้ว ผมนั้นรู้ละ แต่ก่อนอื่นจะมาเล่น จะมาเล่น chapter หนึ่งก่อน เล่นโชว์ นั่นเอง
สมัยก่อนมันไม่ได้ไข้ไม่ต้องกินแก้ไข้เนาะไม่กินเนาะไม่ใช่ค่ะ กินแก้ขี้มูกกับไอ
เย้ อืม
แก้แพ้
คงไม่มีใช่ไหมหนูมันจะเกิดอยู่ในรูนั่นแหละ เนี่ย เพื่อได้กัน
กินแล้วจะทำให้ง่วงเหรอซ่านเนี่ย ไม่เห็นทำให้น้องภูนอนได้สักทีเลย น้องภูก็ยังคงทนอยู่ทั้งวัน
เนี่ยไอ้รูเนี่ยที่วงกลมไว้เนี่ย
อาปาก อาปากเลยนะเพื่อน เลิก stream ก่อนกินให้เรียบร้อยก่อน
เดี๋ยวพาไปหากุญแจ เดี๋ยวพาไปหากุญแจแต่เดี๋ยว ไป มันคงไม่มาใช่ไหม อืม ไม่มาใช่ไหม ใช่ไหม คือไปดีกว่า ฮึ นี่ ตรงนี้ก็มีชีสด้วย เก็บกดเลย กดที่ชีสเพื่อเป็นการเก็บ
อาปากเร็ว
กดกุญแจก็เป็นการเก็บ
มาแล้วมาแล้วเร็วมาแล้วมาแล้วเร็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 ว มาหมดเลย
และไม่ต้องตรงไปนะ เข้าซอกก่อน
อร่อยไหม
เอ่อ แล้วก็เก็บชีสตรงนี้ ในซอกนี้ก็จะมีชีสด้วย เดี๋ยว เดี๋ยว เน้นหากุญแจก่อน ว้า โอ้โห ผมจะมาเฉลยตรงนี้ เฉลย เดี๋ยวให้ดูก่อน นี่สามแปดสี่สองแล้วก็กดสีเขียว แล้วก็ตามไฟไปเลย ตามไป
ขึ้นมาค่ะลูกเร็ว
ตามตามไฟไปเลยนะ ตามตามไฟไปเลย ทำไมไอ้กลมๆที่ผมอัดคลิปเนี่ยไอเนี่ย มันกดไม่ได้ เออตัดคลิปไม่ได้เลย ถ้ามาถึงตรงนี้ อันนี้มันจุดเกิดดีหว่า โอ้ย ถ้ามาถึง นี่ ถ้ามาถึงตรงนี้แล้ว ถ้ามาถึงตรงนี้แล้วใช่ไหม ทุกคนก็จะเลือกเก็บชีสก่อน แต่อย่ากดชีส เพราะต้องเก็บกุญแจแดงก่อน ถ้า เพราะถ้าเก็บชีสมันจะวาร์ป เดี๋ยวเก็บให้ดู นะ วาร์ป วาร์ปถ้ามา ถ้ามาตรงนี้คือ อันนี้แหละ เดี๋ยวจะพาไปหากุญแจ แดง กระโดดลงมาแล้วก็ตรงเลย เลี้ยวนิดหน่อย โอ้ตามมา ไม่เป็นไร เราถือกุญแจไว้รอ มันอยู่ตรงนี้ นี่ นี่เลย กด กดที่ไม้ตรงนี้เลย ก็จะพาไปหาที่เดือนหนึ่ง ออกมาตรงนี้มันจะมีรู แล้วก็ นี่ กุ๊บ เจอชีส ก็ตรงไป แล้วก็ แล้วก็ตรงไปเลี้ยว แล้วก็ตรงไป แล้วก็เข้าซอกก็จะเจอชีส เดือนหนึ่ง จริงๆชีสมันหาง่ายมากเลยนะเออ คุณก็ตามทางไปเลย แล้วก็ถือกุญแจเขียวไว้ แล้วก็จะเจอกุญแจเขียว เออ นี่ เดี๋ยว เดี๋ยว chapter สองเอาไว้ข้างหน้า เข้าไปเลย ตรงนี้ อืม อืม ผมเกลียด obby ขึ้นไปตรงนี้ ว้า นี่ อืม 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 ว้า เดี๋ยวเร็วไปหน่อย ทุบเย้ นี่ เย้ มีชีสตรงนี้ แล้วก็เข้านี้ไปเลย แล้วก็เขาก็จะว้าไปตรงนี้ เอาไม้มาต่อ เอาไม้มาต่อเลย เดินไป เจอกุญแจน้ำเงิน หยิบไป แล้วก็ กระโดดลงไป มาตรงนี้ เข้า safe zone ก่อน กุญแจสีน้ำเงินอยู่ฝั่งนั้นให้กระโดดมาฝั่งนี้ แล้วก็เข้า safe zone แล้วก็ให้ไปทางกุญแจเขียว ทางเดิม เลี้ยว มีกุญแจครบทุกสี ปีนมาเลย ปีนไปปีนไป เข้าซอก เข้าซอกแล้วก็ จะมีกุญแจอยู่ตรงนี้ ไข แล้วก็จะเจอชีส อันนี้ผมจะบอก อันนี้โคตรยาก ให้กดสวิตช์ไป แล้วก็ตามตามสายไฟไปเลย ตามสายไฟ ไปทางนี้ แล้วก็เข้ามารูนี้ แล้วก็ตรงนี้นี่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 มันแล้วก็มีทางเปิดทางเปิด นี่ ขาดอีกชีสอีกอันหนึ่ง ให้ออกมาจากประตูนี้แล้วก็เลี้ยวมาทางนี้ แล้วก็นี่บึ้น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 แล้วก็เลี้ยว ก็จะเจอชีสอีก นี่ เขาบอกว่า door the door is open อันนี้ไม่ได้ อันนี้ไม่ได้แปลเองนะ คนอื่นพูด <laughs> มาทางเดิมที่ที่มีกุญแจเขียวตรงนี้ เดี๋ยว ไปสอนก่อนเฮ้ยสอนไม่ละเอียด แล้วก็ถ้าเจอกุญแจที่เขียวแดงกันตรงนี้ แล้วก็มาตรงนี้ แล้วก็เข้าซอก แล้วก็ออกไปจากซอกนี้ มันมีอีกซอกหนึ่งคือตรงนี้ แล้วก็เข้าไปในนี้ยา จุดจุดจุด ชนะ ชนะแล้ว และ และตรงนี้ระวัง jump scare ด้วยนะ ใครกลัวก็ มันจะมี jump scare หนูอยู่ ไปทางนี้ เดี๋ยวเราจะซูมภาพออกเอาไปไม่ได้นี่ ไปทางนี้ สู่อิสรภาพ สู่อิสรภาพ ขออนุญาตซูมภาพ นี่คือ นี่คือจุดจบ จุดจบคือโดนเตะไปแล้วเออ จบคลิป